สวัสดีครับ ผมนิคเมืองปทุมนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาวัดเทียนถวายนะครับ วันนี้จะอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับผม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมตรงนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับผม ในนี้ผมมากับกุ้งนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมา ไหว้พระทำบุญกันนะครับผม
เอาดอกไม้ป่ะ
ดอกไม้ธูปเทียน
อ๋อเขาไม่สแกนเขาไม่สแกน
โอเค ตรงนี้นะครับ
ดอกไม้นี่ไหว้ข้างบนใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็มีสแกน เติมบุญด้วยนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ ครับผมก็หยิบธูปเทียนนะครับ
ใช่ทีนี้เลยค่ะน้อง
อันนี้ด้วย
ก็หนูสั่งแล้วใช่ไหมคะก็ไป
มีทองด้วยเนาะ
หนูไม่ต้องนะคะ
อันนี้น่าจะทำกระเบื้องหลังคา
อันนี้ทำบุญกระเบื้องหลังคาหรือเปล่า
ครับผม
ก็มาถามคุณลุง
<laughs> แล้วมีน้ำมันตะเกียงนะครับ
เดี๋ยวไหว้พระก่อน
เรามีแปะทองด้วยนี่
ข้างบนเหรอ
แต่ข้างบนไม่รู้ไปก่อน โอเคร้อน ร้อน โอ้วันนี้แต่งตัวเป็นมีฝรั่งเนี่ย <laughs> โอเคไป
บ้าบอ
นี่ครับรูปหล่อหลวง ปู่ทวดองค์ใหญ่มากนะครับ
เขามีเก้าอี้ให้นั่งไหว้ด้วย
ผมไม่ไหวหรอกเวลานี้ จะสุกหมดแล้ว
โอเค
ก็จุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ
เขาไม่แกะใช่ไหมแกะสิ
ต้องแกะสิ
เออ ฉันก็ทำเหมือนคนไม่รู้จักอะไรเลยเนาะ
ทำช่องมาเกือบ 2 ปีเนี่ยนี่ปีหนึ่งแล้วเนี่ยครบเต็มๆแล้วเนี่ย
ใส่กระเป๋าไว้ จ้ะ เดี๋ยวว่าฉันเยอะ
แล้วผมก็จุดธูปจุดเทียนก่อนนะ
ถึงแล้วนะ
โอเคจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้ว
ไหว้พระก่อน
ไหว้พระก่อน ครับผมคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะครับ โอเควางดอกไม้
ไปปิดทองค่ะ
โอเคไปปิดทองเลย
มีแผ่นทอง2แผ่น ติดตรงไหนนะ อีกแผ่นหนึ่ง
โอเค ครับผมก็ จะไปโบสถ์นะครับ จะพาเพื่อนๆไปดูวัตถุมงคลก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้เอง ข้างล่าง วันนี้จะอยู่ใกล้ๆบ้าน นะครับผมก็อยู่จังหวัดปทุมนะครับ ครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับครับผม อ๋อมีสร้อยด้วยนะครับ ครับผม เส้นละอาจจะมีตะกรุดนะครับ เส้นละ149 บาทนะครับ อันนี้เป็น สร้อยอ๋อ พระแขวนหน้ารถนะครับ99 บาทนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นผ้าจีวรนะครับ เส้นละ99 บาทนะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับจะเป็นเหมือนเหรียญนะครับหรือรูปสะกดนะครับ เส้นละ599 บาทนะครับผม ครับผม ตรงนี้นะครับ ครับผมตรงนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับวัดเทียนถวายจังหวัดปทุมนะครับ ครับผม บูชา199 บาทนะครับผม ครับผม อันนี้เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ ครับผมอันนี้เป็น รูปหล่อร้อยองค์นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ199 บาทนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงนะครับผม99 บาทนะครับผม ครับผม ตัวนี้จะเป็น เหรียญปั๊มนะครับ99 บาทนะครับ อันนี้เป็นพร้อมกรอบนะครับ149 บาทนะครับนี่มีเขียนอยู่นะ นี่เป็นพระผงนะครับ99 บาทนะครับผม เป็นพิมพ์เตารีดนะครับ ครับผม อันนี้เป็นพระผงก็มีนะครับเป็นเหมือนข้าวหลามตัดนะครับ บูชาองค์ละ49 บาทนะครับผม ครับผม นี่ มีเป็น รูปหล่อสำหรับ บูชานะครับผม นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พระผงกับพระครูปทุมรัตนพิทักษ์นะครับผม ไม่มีราคา ติดไว้นะครับ ครับผมตรงนี้ในพานก็มีนะครับ149 บาทนะครับ บูชานะครับตรงนี้เป็น หลวงปู่ทวดนะครับ เหมือนเนื้อไม้นะผมไม่แน่ใจนะ ไม่มีราคาบอกเลย ครับผมโอเคครับผมสติกเกอร์ก็มีนะครับ
599
สติกเกอร์หลวงปู่ทวดนะครับผมวัดเทียนถวายนะครับ แผ่นละ
499
49 บาทนะครับผม ครับผมตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นยกชุดนะครับ 9,999 บาทนะครับ ครับผมตรงนี้เป็น เรือนะครับ 4,999 บาทนะครับผม ครับผม ครับผม ตรงนี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญ5 บาทสมัยโบราณนะครับ บูชานะครับอันนี้พร้อมเลี่ยมพร้อมห้อยนะครับ บูชา149 บาทนะครับ ครับผม อันนี้เป็นแบงค์10นะครับ
ไม่ลอก
ครับผมมียัน
ดูข้าง
ควันถุงอ๋อควันถุงนะครับ
เรื่องไม่ลอก
นี่นะครับ 199 บาทนะครับ
ถ้าโดนแดด
ตรงนี้จะเป็นแบงค์ร้อยนะครับเป็นขวัญถุงเหมือนกันนะครับ499 บาทนะครับผม
ไม่ไหล ต้องมาลอกสติกเกอร์ออก
ครับผมตรงนี้จะเป็น
นั้นเป็นเนื้อไม้ขนุนนะ
พระขนาดเนื้อไม้นะครับ
ไม้ขนุน
อ๋อเป็นเนื้อไม้ขนุนนะครับ ครับผมบูชา499 บาทนะครับผม ครับผม ครับผม
ไม่
อันนี้เป็นองค์บูชาหน้ารถนะครับ เห็นกันไหมเนี่ยครับผมบูชา199 บาทนะครับ ตรงนี้599 บาทนะครับ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแปะแผ่นทองนะครับ ครับผมองค์นี้นะครับเป็นไซส์เดียวกันนะครับ299 บาทนะครับผม ครับผมองค์นี้หมดแล้ว นี่เป็นเหรียญนะครับองค์ละ199 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับวางศิลาฤกษ์นะครับฐาน หลวงปู่ทวดนะครับผมวัดเทียนถวายนะครับ ปี60ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ไป
40 65ครับผม199
ต้องมาดูที่
บาทนะครับบูชานะครับ
แปลงไฟตัวนั้นน่าจะได้อยู่
ตรงนี้จะเป็นวัด น่าจะเป็นพระประธานนะครับ
แปลงไฟ
ครับผม
แปลง
บูชาองค์ละ299 บาทนะครับ นี่ครับผมเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ ที่ระลึกนะครับวางศิลาฤกษ์นะครับผม299 บาทนะครับ ครับผมตรงนี้99 บาทนะครับเป็นพระ ลิ้นทองนะครับ นะครับ วัดเทียนถวายนะครับปก หลวงปู่ทวดนะครับผม ครับผมวันนี้199 บาทนะครับผม นี่ครับ มี2พิมพ์นะครับนี่น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองกับเนื้อทองแดงนะครับ2พิมพ์นะครับ ครับผม อันนี้องค์ละ199 บาทนะครับ ใช่องค์เดียวกับข้างบนไหมเนี่ย เป็นที่ระลึกเหมือนกันนะครับ องค์ละ199 บาทนะครับ องค์นี้จะเป็น เนื้อทองเหลืองนะครับพิมพ์เสมานะครับผม องค์ละ199 บาทนะครับ องค์นี้499 บาทนะครับเนื้อสี ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอัปปาก้าหรือ เนื้อเงินนะครับผม ก็จะไปไหว้พระในโบสถ์กันนะครับผมขอบคุณครับ
ครับปี38รอไปตั้งปี38
เนี่ยเหรอคะ
ครับข้างบนนะครับ
องค์นี้แหละครับ
เอาองค์นี้ไม่ใช่นี่รุ่นนี้ในรุ่น38ปี38ทั้งหมด
นี่แหละครับ
รอ นี่ทั้งหมดหลวงปู่ก็ว่ารอเพื่อที่จะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เพื่อประกาศ
ครับผม
เพื่อที่นี่เขาพิมพ์ทองอยู่เดี๋ยวไปตรงโน้นลูกไปศาลาตรงนู้นมี
ครับผม
ก็ชูองค์ใหญ่ไว้
ครับ
นะแล้วโบสถ์เก่าสมัยพระเจ้าอู่ทอง
ครับผม
นะครับ
อ๋อ
อู่ทองมา สร้างเราห้ามันเสด็จมาพระเทียน
ครับ
จะไปดูประวัติตรงนู้นนะลูก
อ๋อมีประวัติอยู่นะครับ
ครับไปดูประวัติ
ครับผม
โบสถ์ที่เปิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะจะมีโบสถ์ข้างๆอยู่ที่ไม่ได้เปิดอันนั้นไม่ใช่
ครับ ข้างข้างนั่นลูกนั่นนะ ไม่ได้ข้างๆไม่ใช่โบสถ์ใหญ่นี่นะโบสถ์เก่านี่แหละตรงนี้แต่โบสถ
อ๋อ
อ๋อครับ
์ขวางก็ไม่ใช่มันเป็นวิหารทางนู้นถ้าขวาง
เป็นวิหาร
ถ้าตรงคู่กับโบสถ์หลังใหม่นี่
อ๋อ
คือแล้วก็มาเรามาฝังลูกนิมิตเมื่อปี38
ค่ะ
38โอ้
โอ
ผมกี่ขวบเอ้ง
แล้วก็หล่อนี่พระพวกนี้
<laughs> ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วพระประธานองค์ใหญ่หมด
หล่อปี 38
ครับ
องค์ใหญ่เก้านี้ก็หมดแล้วครับ
ครับ
หมดมานานแล้วแล้วก็ที่นี่มันเป็น
อ๋อ
แล้วก็ดกสีเป็นเจดีย์ใหญ่นี่
มันดก
อื
ครับ
อดีตเจ้าวาดและพระบาทแล้วยอดสุด
ม ค่ะ
บรมสารีริกธาตุนะครับ
ครับผม
อ๋อ
เมื่อสมัยลุงอยู่ก็ลุงก็มาที่หลังตรงนี้ก็มาก่อนท่านมรณะไปก่อนแล้วลุงก็
ค่ะ
ครับ
มาอยู่องค์นู้นลุงอยู่มา4 สมัย
อื
ครับ
ม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
รุ่นแจก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
ลุงใจดีนะครับแจกนะครับ
ไปเดินดูไปครับ ครับ
ให้คนละองค์นะครับ
ครับ
หลวงปู่ทวดนะครับ
คุณช่วง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
ครับปลอดภัยปลอดภัยลูกโชคดีโชคดีนะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ครับแล้วเจอลุงมาเจอเขานี่นะลูกเขาจะดู
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คนแถวนี้ทั้งนั้นไปลูกเดิน
ครับ ครับก็จะพาไปโบสถ์นะครับ
อุ๊ยฉันตื่นเต้นจะได้พัก
<laughs> อาถือให้หน่อย
นี่ฉันได้หลวงปู่ทวดด้วย
<laughs>
เนี่ยฉันจะเอาไว้ในรถ มีหลวงปู่ทวดไว้ไม่ไตโหงค่ะ
ครับผมตรงนี้จะเป็นประวัติวัดเทียนถวายนะครับผม นี่นะครับ ตั้งอยู่ เลขที่122หมู่2นะครับตำบลบ้านใหม่นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผม สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับ นี่นะครับผมที่ดิน มีเนื้อที่45ไร่นะครับผม90ตารางวานะครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปชมในโบสถ์กันก่อนนะครับ เข้ามาก็มียักษ์2ตนนะครับ
เนี่ย รู้เท่าไหร่ก็เนี่ยสู
อะไรกุ้ง พระหน้าโบสถ์นะครับ แล้วผมก็จะพาไปชมโบสถ์เก่านะ เอานำเลย จะอยู่ข้างๆโบสถ์ใหม่นะครับ ชมแค่รอบๆนะเพราะว่าปิด ประตูไว้นะครับ
ไม่มีกระรอกด้วย
ฮะ
กระรอก
นี่นะครับ
อันนี้น่าจะอายุแบบเป็นเรื่อง
เก่ามากเก่ามาก น่าจะเป็นโบสถ์มหาอุดด้วยนะเนี่ย
หรอ
ใช่ มีทางเข้าทางเดียวไง
ข้างในเขาก็เก็บ
อ๋อข้างใน
ใช่ทางเข้าทางเดียวจริงด้วย
นี่ครับ
แต่น่าจะเป็นโบสถ์เก่าก็เลยไม่ได้บูรณะเนาะ
อ๋อนี่ ข้างในนะครับ ก็โอเคไป ครับผมตรงนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมวิหารนะครับผม ตรงนู้นใช่ปะ ขึ้นได้ใช่ปะ
ใช่
อ๋อนี่นะครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ อ๋ออันนี้มันทก
ดกด้วย
ทกหรือดก ครับผมก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมาดูแม่ตะเคียนด้วยนะครับ ที่ศาล ตรงนี้ ศาลแม่ตะเคียนนะครับผม ครับผมศาลแม่ตะเคียนนะครับ ครับผมวิหารพระพุทธลิ้นทองนะครับ ไปให้เปิดเลย
เชิญค่ะเดี๋ยวเขาปิดก่อน มันน่าจะกันหมาเข้า
โอเค คาถาพระพุทธลิ้นทองนะครับ พระพุทธลิ้นทองนะครับ
ค่ะ วันนี้เราพามาที่วัดเทียนถวายนะคะ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ วัดเทียนจะอยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะคะ อยู่เส้น ปทุมธานีที่อยู่ติดกับนนทบุรีค่ะ ของทางวัดนะคะเข้ามาก็ จุดเด่นของทางวัดเลยเนี่ยก็จะมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ตรงขับรถเข้ามาก็จะมี
เห็นเลย
เห็นเลยท่านองค์ใหญ่มาก แล้วก็ถ้าใครได้ชมก็คือก่อนหน้านี้คุณลุงที่อยู่ที่วัดนะคะ ท่านก็ได้เล่าประวัติคร่าวๆในการสร้าง หลวงปู่ทวดให้เราฟังนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีโบสถ์เก่า ที่ เดี๋ยวมาที่เราได้ถ่ายไปนะคะ ข้างในก็จะมีเหมือนมีพระวัดป่าเรไล นะคะ ข้างใน ก็
หลวงพ่อลิ้นทอง
สามารถ ค่ะ แล้วก็มีหลวงพ่อลิ้นทองนะคะ ท่านใดที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ สามารถแวะมากราบไหว้หลวงพ่อได้นะคะ
มีวัตถุมงคล
ทางวัดก็มีวัตถุมงคลด้วยค่ะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ
ลุงท่านใจดีนะครับ
คุณลุงที่อยู่ที่วัดนะคะ ท่านน่ะ ก็ได้ ให้พระเรามานะคะ ให้หลวงปู่ทวดองค์เล็กมาเราคนละองค์นะคะ
แจก
นี่ค่ะ เป็นองค์เล็กๆพอดีเลยค่ะ
นี่ครับ
ถ้าใครนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนว่าหลวงปู่ทวดก็ยังสร้างไม่เรียบร้อยดีนะคะ
ยังไม่เสร็จ
สามารถร่วมทำบุญได้นะคะ คุณลุงก็แจ้งแล้วว่า ถ้าร่วมทำบุญก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่วัดหรือทางคุณลุงเองหรืออะไรเนี่ยไม่ได้ยุ่งกับเงินบริจาคเลยก็จะเอาเงินมาไว้สำหรับ
วัด 100%
สร้างใช่ค่ะ เอาไว้สำหรับสร้างหลวงปู่ทวด ถ้าใครมีจิตศรัทธาหรืออยากจะร่วมทำบุญร่วมสร้างก็สามารถ โอนค่าบัญชีได้นะคะ หรือว่าแวะมากราบท่านนะคะ แวะมากราบหลวงปู่ทวดนะคะ เห็นว่าก็มีคนขอ ในสิ่ง มีคนขอท่านแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จก็มีนะคะ ก็เหมือน ก็มีมาคุณลุงท่านก็เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะค่ะ เรามีรายกลุ่มนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ รายกลุ่มนะคะก็จะ แจ้งว่าวันนี้เราไปวัดไหนสามารถฝากบูชาวัตถุมงคลได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็แต่เราอ่ะจะแจ้งนะคะ
200
แจ้งก่อน แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้แจ้งก่อน ถ้าเป็นเคสกระทันหันจริงๆเราก็ แต่เราก็จะแจ้งว่าวันนี้เรามาวัดนี้นะเลยถ้าใครสนใจฝากบูชาได้ค่ะ ราคาตามที่ทางวัดกำหนดเลยค่ะ ส่วนทางช่องขอคิดค่าสนับสนุนช่อง และ ค่าจัดส่งภายในประเทศ 200 บาทนะคะ ถ้าสนใจขอโทษค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถ เข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็หรือพูดคุยสอบถามได้นะคะ เกี่ยวกับวัตถุมงคล ถ้าเรามีเวลาเราก็จะแวะเข้ามาตอบเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมในครั้งนี้นะคะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะถ้างั้นวันนี้เรากลับบ้านก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ